เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mini World นะครับเป็นวันนี้เราก็จะมาทำไอเนี้ยไอบาร์บีคิวเนี่ยนะครับบาร์บีคิวมันรู้จะ รอบที่แล้วก็ทำไม่ได้แล้วตอนนี้เราก็มาตอนทำเนื้อย่างหอมอะไรถึง quest เราเลย โอเคเอานี่ไปดีกว่า ไปหาเนื้อดิบฮะตอนนี้ตามหาล่าเนื้อตามไปเรื่อยๆไม่ได้เจอแล้วเหรอเนื้อดิบเนี่ย เนื้อดิบเนื้อดิบจ้ามาหาพี่ด้วย ทุบไอ้กระถางนี่ดิ อะไร เนื้อหมูเนี่ยเนื้อดิบนี่เจอแล้ว เอาอะไรทิ้งดีอีกเอาอะไรทิ้งดี เราไม่สนใจละเพราะเรามี เกราะเหล็กนี่ไง ได้ของใหม่ทิ้งของเก่าฮะ สไตล์ของเราโอ้จะค่ำมืดแล้วนี่ เรานอนดีกว่า เออเอาวางกองไฟไว้ จุดแล้วก็เอาเนื้อดิบมา นี่ เอาไม่ใช่อันนี้ บาร์บีคิวจะได้ปะ ได้ไหม ก็อันเนี้ยก็บาร์บีคิว ก็เนื้อดิบเลย เอ้ยใช่ทำเสร็จแล้ว บาร์บีคิว บาร์บีคิวเรา บาร์บีคิวบาร์บีคิวจ้า กองไฟเราเก็บยัง เก็บแล้วไม่ใช่ อ๋อเก็บแล้ว พูดเองเออเองนักเลงพอเก็บทอดเดี๋ยวฮะ กดผิด ทอด ทอด ตอนนี้มันก็สีมืดแล้วเนาะ มือนี่ เรานอนก่อนเนาะ เราสินอนเนาะเช้าแล้ว เช้าแล้วเนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคตอนนี้ถึงเวลาทำเตาแล้ว ถ้วยหินและดินก่อนอื่นเราต้องหาดิน ดินเราไม่มี ต้องเอาหินเอาพั่วมา หินและดิน โอ้ เก็บมา จากนั้นก็ กดอันนี้ ถ้วยหินเราไม่มี ขุดมา ขุดเอาขุดเอาให้หมด ดูซิ มาดูชิ นี่ไง ขัดถ้วยหิน เดี๋ยวปลาย่าง โอเคมา เออ ไปสว่างเลย จุดเริ่มต้น